จี พี เอส News
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวรถยนต์นั่งระดับกลาง สี่ ประตู นิสสันซิลฟี่ใหม่ ด้วยรูปลักษณ์ที่งามสง่า ห้องโดยสารที่เงียบและกว้างขวาง และโดดเด่นด้วยไฟ แอล อี ดี รอบคัน ยังได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Pure Drive เทคโนโลยีอากาศสะอาด เพื่อคุณเพื่อโลก เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรใหม่ และขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุด พร้อมระบบหัวฉีดคู่ Dual Injector และระบบเกียร์อัจฉริยะ Xtronic ซี วี ที เพื่อสมรรถนะการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ผู้สนใจสามารถแวะชมและทดลองขับ นิสสันซิลฟี่ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
นายอรรถพลวรรณกิจ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา จับมือร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะสีชัง และชาวเกาะสีชัง เตรียมจัดงานประจำปี วันรำลึก หนึ่งร้อย ปี ชาวสีชังทั้งเกาะ ครั้งที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ที่บริเวณพระจุฑาทุตราชฐาน พระราชวังกลางทะเลแห่งเดียวในประเทศไทย เพื่อถวายราชสักการะพระปิยมหาราช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระจุฑาทุตราชฐานขึ้น ซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย ชูไฮไลท์ การแสดงแสง สีเสียง และสื่อผสมตระการตา และพิธีบวงสรวงเสด็จพ่อรอห้า
You know I hopped into my car.
Ford Focus ใหม่ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ณ ใจกลางกรุงเทพ สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์นั่งขนาดคอมแพคในประเทศไทย จำหน่าย สอง รุ่น คือรุ่น Sport และ Sport Plus ตัวถังแบบแฮชแบ็ก ห้า ประตู ส่วนรุ่นไทเทเนียมและไทเทเนียม Plus มาพร้อมตัวถังแบบซีดาน สี่ ประตู นอกจากจุดเด่นด้านการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว และให้อารมณ์สปอร์ต รวมถึงความสนุกในการขับขี่ และการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมแล้ว ยังนำเสนอเทคโนโลยีอันชาญฉลาด และอุปกรณ์ต่างๆมากมาย Ford Focus ใหม่ จำหน่ายแล้วในโชว์รูม Ford กว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ เอ พี Honda โดยคุณสุชาติ อรุณแสงโรจน์ กรรมการบริหาร ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพท การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย และภาคเอกชน จัดการแข่งขันกีฬา สพท Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี ปี แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดรับสมัครเยาวชนไทยจากทั่วประเทศ เข้าร่วมแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งเป้ารับสมัครไว้ที่ แปดร้อยห้าสิบ ทีม จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เขตการศึกษาทั่วประเทศ เริ่มการแข่งขันระดับภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ ยอดรถปิกอัพคุณภาพ พันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถดีเซลเพื่อการพาณิชย์ขนาด หนึ่ง ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง เปิดได้สามด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง หนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
ธรรมชาติ ท้าทาย แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อยากได้อะไรบอกเรามาค่ะ เราจัดให้รับจัดกิจกรรมแรลลี่และคาราวานทั่วประเทศ ด้วยราคาประหยัดสุดๆ ลองโทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมายได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Hyundai.
ปราดเปรียว ชอบที่เขาคล่องแคล่ว และที่โดนสุดๆอะนะ เขาประหยัด
ประหยัด
น้ำมัน Honda Brio คันนี้ไง
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
เส้นชัยไม่ใช่จุดสุดท้ายของชัยชนะ ชมการแข่งขัน Off-Road Trophy Thailand Grand Challenge สองพันสิบสอง ชิงแชมป์ประเทศไทยรอบคัดเลือก วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสด ส่งตรงความสนุกสุดมันรอบชิงแชมป์สนามที่ สี่ จากจังหวัดจันทบุรี วันหยุดพิเศษวันปิยมหาราช วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ร่วมสนับสนุน Spirit of Road Spirit ของลูกผู้ชาย
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ไลฟ์สไตล์ใหม่ของความบันเทิง Non-Stop Music Style เทคโนโลยีแห่งปี สองพันสิบสอง Mixtag Pioneer
รื่นเริงแล้วลันลาสนุกสุดหรรษากับ Auto Jam Family Rally ครบรอบขวบปีที่ สิบสาม เส้นทางกรุงเทพชายหาดชะอำคอนเซปต์ Colorful Tonight เดินทางวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หก เก้า